แล้ว
แม่บีจ๋า แม่บีกับพี่ปอมแปมเนี่ยจ้ะ แม่แก้มจ๋า เอาแม่แก้มกับพี่ปอมแปมจ้ะสองคน อันนี้ลาขอ ผู้หญิง6 คนนะจ๊ะเพราะว่าเอาเป็น3 ทีม เอาเป็น3 ทีม
จากคุณครูอุ๋งอิง
บ้านฮักฟ้าใส2 คนค่ะแล้วก็ ซื้อ พ่อผู้ใหญ่จ๋า ลาขอ2 คนจ้ะ
เมื่อโดนระบละ นั่นละเอาซะละ
โค้ชแม่แก้มนะครับโค้ชแม่แก้มครับโค้ชแม่แก้มแม่แก้มต้องการโค้ชด่วน
ไม่จะได้หัวแต่เขาไหล
มาแล้วนะครับโค้ชแม่แก้มมาแล้วครับ
หัวแต่เขาไหลบ้านนี้พ่อเจะของนี่บ้านนี้ เอาให้ได้นะ
มาแล้ว นี่โค้ชนี่โค้ชมาแล้ว
มาว่าโดนละเดียว นี่จ้ะ มาบ้านบอก
เอา เกมอ๋อมันคนละเกมแล้วก่อน อันไหน
เสียใจข่อยกินหมดแล้ว
คนละเกม ของแท้นี่นี่
เกมนี้มีชื่อว่าเกมหยอดหลุมนะครับเราจะหยอดหลุม
โอ้ยฮ้อน
แจกเชือกครับ แจกเชือกก่อน ได้เชือกยัง
เอาไปเล่นน้ำเขาหรือ
ได้เชือกยังครับ
อย่าเพิ่งค่ะทีมท่านได้พร้อม
มาใส่มาแล้วดาราอยู่ไหนครับดาราอยู่ไหนครับ ดาราอยู่ไหนครับ
เอา3 คนตี
คุณนราวดี คุณปอมแปม หรือใครหรือสกาวเดือนกับปอมแปม
ไปเลย
เอาแม่กับลูก
ไปเขาเอินแล้ว
มาหน่อยสิลูกเขาถ่ายอยู่นี่แม่เฝ้ามาก่อน
ไม่รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเด้งเรื่องเด้งราวเลย อ่ะ
โอ้ยนึกว่าแฝดเลยอ่ะ
แจกเชือกครับสตาฟแจกเชือกครับ
ทีมผู้เข้าแข่งขันครับพี่น้องครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เกมหยอดหลุมใช่ไหม
เด็กพี่ป๊อปแปมเจ้ายาวแท้
ผู้ใดอยู่ข้างหลังผู้ใด
มันดึงออกได้ก่อนล่ะ
มัดเอวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเชือกมัดฮอทดอกแล้วก็ให้ฮอทดอกห้ามต่ำกว่าหัวเข่านะครับ เอาเชือกมัดฮอทดอกห้ามฮอทดอกต่ำกว่าหัวเข่า
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้ามต่ำกว่าหัวเข่า
ครับ
ห้ามต่ำกว่าหัวเข่านะครับ รัตนาพรเอาไหม
สวัสดีจ้าแม่สวัสดีครับครับเมื่อวานไอ้โดนเติมแล้วล่ะจ้า ครับ เอาบอกเงามึงยืนขึ้นแน่กล้องกูพูดถึง <laughs> มาถึงงานยังเนาะพี่ใหญ่แห่งวงการ
มันดีๆเด้อจ้าเด้อ
มาหอดจะโดนหรอบ่
แม่แก้มสู้สู้
บ้าน
แม่แก้มสู้ตาย
ข้อยก็เดินทางแต่มาคืนแหละแต่ว่าข้อยไปส่งญาติอยู่โคราชก็เลยสาเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหอันนี้ไฟใช่ไหมทีมไฟใช่ไหม อันนี้ทีมไฟเนาะ ดีครับปาอำนาจ นะ
คนมีไฟ
เออ ทีมไฟ standby แล้ว
จุงกระเอาขมอดบัด
โอ้สวัสดีแม่เอาบางประโอน
สู้
กรุบกรุบคะเนีย
กระไม่เอา บางคน
พี่ป้อมแปมคือมัดขึ้นไปสูงเนี่ย โอ้ย
อะไร เอาจักหน่อยหนึงก็ได้ ตอนนี้ไฟเริ่มติดแล้วนะครับ ไฟเริ่มติดทุกแผนกเริ่ม เพราะว่าเย็นนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับร้องรำทำเพลง ฉลองวันคล้ายวันเกิด ลาอุ๋งอิง ตอนนี้นะครับ ก่อนตะวันจะตกดินสวัสดีครับอาจารย์นะครับ จวดน้ำกันเนาะ
ดูใส่คอคอยขาด
ครับ
บ้านฮักนี่แตงกะขาด
มือคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ด ผมมาหอด โอ้ยมาหอดมาหาโมงกว่านี่แม่ แม่นแม่นบ่กันไล่ๆกันเนาะบ่ค่อยไปสองหม่องนะคือ
ไม่เป็นไรแต่แล้วเอาแท้
ติดอุบัติเหตุปะ เกิดอุบัติเหตุอยู่สะพานข้ามแม่น้ำมูล
บ่ข่อยบ่ได้มาทางนี้ไหมข่อยมาเส้น24มาจากโคราช ดิอุบัติเหตุหยังล่ะ บ่
บ่เห็นดอกเห็นอยู่
ก็เลยซ่า โอ้เอามาแรงจวดมาแรง งจวด
ปอมแปมอาจจะทำใจนิดนึงนะครับ ยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่แม่แก้มนี่จะปั๊วะปั๊วะปั๊วะเลย
อันนี้เป็นกิจกรรมการแข่งขันนะครับ ระหว่างบ้านฮัก
แม่แก้มแกฝึกบ่อยมากเลยนะช่วงนี้ แกใช้พลังจิต
ทุกๆ บ้านฮักครับ มาร่วมกันอยู่นี่นะครับ
พร้อมแล้วยกมือขึ้นนะจ๊ะ
สนุกมาม่วนกัน
กติกานะครับ กติกามือห้ามต่ำกว่า ก็คือมือต้องจับสะเอวไว้ได้ มือจับเอวนะฮะ มือจับเอวนะครับ มือจับเอวนะครับ มีผู้เล่น
นางสวยเป็นพิเศษเลยวันนี้
นะฮะ มือจับเอวนะฮะ
ครบรอบเท่าไหร่ 18 ใช่ไหม
จดจ้องนะฮะ
ครบรอบ 18 แม่นบ่ล่ะ
พอนับหนึ่ง สอง สาม แล้วต้องเอาฮอทดอก
อย่างนี้ก็ดื่มโสมโอทีได้แล้วสิ
ยกขวดขึ้นมาให้ได้นะ
กับเราไหม
<laughs> นั่นน่ะสิเนาะ
Understand? ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ ถ้าใครชนะมีสิทธิ์ปะแป้งเพื่อน หมายความว่าถ้าใครแพ้ จะแต่งสวยแค่ไหนก็ช่าง คืนนี้เละ พร้อมแล้ว ไป ฮิ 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 เอาครับ ขวดจะล้มไหม ขวดจะล้มไหม โอ้โห สกาวเดือน สกาวเดือน ยกขึ้นได้ไหม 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 ยกได้ไหม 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 สกาวเดือน สกาวเดือน อย่าเพลิน อย่าเพลิน ยกขึ้นให้ได้ ยก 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 เอา ยก เอา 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 เข้าได้ทุกคนนะฮะ สกาวเดือนเข้าไปอันดับ 1 นะฮะ เอา เอา ระวังน้ำหกนะฮะ ระวังน้ำหกนะฮะ
พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้
มันต้องมีวิธีการให้ยกได้เอ้า
นะครับ ตอนนี้เป็นกิจกรรมการแข่งขันนะครับ ในงานวันคล้ายวันเกิดของหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องครับ มาแลงนี่ม่วนกันจวดแท้แน่นอนครับ สาวน้อยเต้ยสะเดิดครับ พี่น้อง มาแลง สวัสดีครับ พี่น้องครับ